สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาติดตามผล การแก้ไขปัญหา หญ้าแห้วหมูหนาแน่นนะครับ ที่บริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ ในการทดลองนะครับ บริเวณโคนต้นนะครับหญ้าแห้วหมูเนี่ยครับ ขึ้นแน่นมากนะครับ แน่นแบบละเอียดยิบเลย เราหากินบนผิวดินด้วยนะครับ แย่งอาหารนะครับแย่งอาหารของทุเรียน ก็เลยทดลองใช้ ระบบอะไรนะ ไม้ไผ่นะครับ ยกสูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบครับ แล้วก็โปะด้วยหญ้าแห้งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ หญ้าแห้วหมู เจอแสงหรือเจอแสงน้อยที่สุดนะครับ ครับ หลังจากใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับดูผลงาน ปกติไม่เคยแตกยอด ยอดแล้วยาวๆขนาดนี้นะครับ เจอแต่ยอดสั้นๆนะครับ ดู เขากินอาหารได้เต็มที่ครับ กินอาหารได้เต็มที่ ข้างในส่องดูแล้ว แทบไม่มีเลยนะครับ ธรรมดามันขึ้นทีทีแน่นกว่านี้อีกนะครับแน่นเลยอะ ช่วงใกล้ๆโคนเนี่ยดูโล่งฮะ โล่งเลยฮะ จะมาเจอมีตกปรับปลายตรงที่เจอแสงนะครับ ที่ไม่มีแสงนี่ แสงเข้าไม่ถึงนี่ เตียนโล่งนะครับ ไม่ขึ้น ขึ้นกันน้อยครับ ได้ผลดีครับ สำคัญตัวนี้มันงามมากแล้วเนี่ย งามมากเราจะมา บังกับต้น หนามดำหรือโอชีโอชีนะครับ ที่เสียบข้างไว้ กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวต้นตัดแต่งกิ่งนะครับ เสียดายก็เสียดายครับ เสียดายกิ่งทุเรียน หมอนทอง กิ่งใหญ่ด้วย ที่มันยื่นมาทางด้าน หนามดำหรือโอชีเนี่ย โอชี เฮ้ แก้ไขยังไงดีฮะ เพราะถ้าไม่ตัดแล้วก็มันก็จะ พุ่งมาคุม ทุเรียนโอชี แต่ถ้าตัดแล้วก็เสียดายนะครับ ถ้าไม่ตัดตอนนี้ก็เสียดายตอนโตอีกนะครับ เดี๋ยวจัดการนะครับ เดี๋ยวตัดกิ่งนี้ออก สรุปแล้วได้ผลดีครับผม แหมถ้ามีขยายกว้างออกมานี่ เพราะราก รากทุเรียนมาถึงนี่แล้วนะครับ ห่างจากปลายทรงพุ่มประมาณครึ่งเมตรนะครับ รากมัน มาไกลแล้ว แตกยอดสวยมาก เดี๋ยวพามาชม ทุเรียนหนามดำเสียบข้างอีกต้นหนึ่งครับ แกะแผลวันที่ สาม แตกยอดสวยงาม สวยงามครับ คู่กับนี่เลย ทองคำ ชื่อทุเรียนทองคำนะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจาก บุรพาพันไม้นะครับ ทองคำ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไอเด่นครับไอเด่นทองคำอยู่ด้านหน้าซื้อมาพร้อมกัน อันนี้คือไอเด่นครับ ไอเด่น ชื่อพิลึกพลึกดีครับก็เลยซื้อมาดู นะครับ ดูที่ว่าลูกมันจะพลิกไหมอร่อยพิลึกไหมนะครับ อีกต้นหนึ่งทองคำอยู่ด้านหน้า มาดูน้ำดำเสียบข้างอีกต้นหนึ่ง เธอกิ่งตอนมานะครับ จากปราจีนบุรี ยอดพุ่งเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ แทงยอดแล้ว สวยงามนะครับ สวยงามทีเดียวเชียว โอ้โห มีความพยายามสูงนะครับดู มีความพยายามสูงหอยทาก อะไรแบ่งปันกัน มาดู นกขมิ้น นกขมิ้นก็ยังดูดีอยู่ครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ ย้อนแสง ยอดยังสดอยู่ มาดูต้นนี้แล้วกันเนี่ย นกขมิ้น นี่บนตอน หลงลับแลครับ หลงลับแลต้นนี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เรามีหลงลับแลต้นใหญ่สามปีอยู่สองต้นแล้ว เลยลองเปลี่ยนสายพันธุ์ดูครับ สนุกสนุกส่วนเราเอง นกขมิ้นครับ ถ้าทางจะติดอยู่นะยังเขียวสดอยู่นะครับ เดี๋ยววันที่สิบนี่ก็แกะแผลครับ เพราะว่าเราเสียบยอดวันที่ยี่สิบ เสียบข้ามวันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ อีกไม่กี่วันเราจะแกะแผลแล้วครับ ยี่สิบวันพอครับ เสียดายก็เสียดายแล้วครับ หลงลับแล มีอยู่แล้วครับ ก็ทำสนุกสนุกไปนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้พาชมแค่นี้นะครับ ส่งท้ายด้วยบรรยากาศ ป่าบุกครับ ป่าบุก ชอบนะครับชอบบุก คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ